นกบิลาดงด้วยเป็นตัว โอ้โห สบายดีพี่น้องเนาะมื้อนี้ข้าพเจ้า จะมาใส่กับดักนกพี่น้อง ใส่ตะไคร้เนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ ก็ได้ หลายปีเตอร์แล้วพี่น้องสมัยเป็นเด็กๆนี่ พอเท้าพาไปใส่บ่อยๆพี่น้อง ตะไคร้ตัวนี้มีทั้งหมดก็เป็ดนะ เป็ดนะตะกร้าพี่น้อง ตะกร้าไม้ไผ่ เป็นตัวนี้ แล้วก็ใส่กดติดตามนะพี่น้อง มาตะกร้าตัวนี้ใส่กับดักนกนี่มักจะได้พวกนกบิลาดงเนาะ เขาจะ ใส่กับดักตาล ไม้ไผ่หรือว่าปลาไผ่แบบนี้พี่น้อง เนาะ ตามแบบนี้นี่โอ้ เขาดีสุดๆเลยพี่น้อง พวกนั้นนกบิลาดงเนาะพี่น้อง เดี๋ยวครับเจ้าสิ ใส่ หนึ่งใส่บนนี้ เพื่อให้ได้นกบิลาดงเนาะแถวนี้น่าจะมีพวกนกบิลาดงพี่น้อง พี่น้องเรา จะใส่นะพื้นที่แบบนี้นะพี่น้องนะเพราะว่า แบบนี้น่าจะมีพวกนกนะบิลาดงนะพี่น้อง นี่แบบนี้ เราก็ เห็นแบบนี้พี่น้อง ประมาณนี้ ไม่ตินเราก็ต้องตอกใส่บนนี้นะพี่น้อง นี่ เอาสิใส่นะก้อนหินหรือว่าใส่ นะใส่บนนี้นะพี่น้อง มีคนมาตัดไม้พี่น้อง โอ้มียุง ตัวนี้เพื่อให้มันจะหนักมันจะ ล้มง่ายนะเห็นปะ ประมาณนี้เวลานกมา ประมาณนี้เราเวลานกมานกจะมากินเหยื่อข้างในนี้ เห็นปะ จะเป็นนะ ใส่เป็นเหยื่อ ใส่มันนี้เหยื่อจะใส่แทนมันนี้ เดี๋ยวประมาณนี้นะพี่น้อง โอเคประมาณนี้ แล้วตัวนี้จะเป็นต้นใบสับเสือพี่น้อง ต้นใบสับเสือตัวนี้เราก็ ใส่บนนี้เพื่อให้นกอยู่ไกลนกจะเห็น ว่าเป็นเหยื่อ ใส่แบบนี้ จะเป็นต้นใบสับเสือนะ ก็ผ่าแบบนี้ ใส่แบบนี้เลย เพื่อให้นกจะเห็นดีนะ ประมาณนี้นะพี่น้อง ส่วนแรกจะได้พวกนกบินระดงพี่น้อง แบบนี้เพื่อให้นกจะบินมาตรงนี้ ประมาณนี้นะ2 ชั่วโมงเราจะมายามเบิ่งนะ งูกัดอันนะ เขียด แล้วตัวนี้จะเป็น ตัวที่ตัวสุดท้ายแล้วพี่น้อง ใส่ปลาใหญ่แบบนี้ มีต้นไม้ใหญ่แบบนี้พี่น้อง ทีนี้น่าจะมีพวกนกบินระดงไล่พี่น้อง หลังจากเราใส่ตัวนี้แล้วเราสิ ไปขึ้นไปทางเทิงพิเราจะไปยามพี่น้องนะ สมประสานประมาณวันนี้เป็นวัดพี่น้องเป็นไข้เป็นวัด ตัวนี้เราเฮ็ดเองนะพี่น้อง นี่ ตัวนี้จะเป็นตัวที่สองนะพี่ อีกจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้แล้วก็เราสิเมื่อ ทางถึงพี่แล้วก็สิไปยามตัวที่เราใส่แต่ก่อนนะพี่น้องนะ ตัวนี้ก็ได้1 ชั่วโมงแล้วสิไปยามพี่น้อง เดินตัวนี้ไปนะ ได้ ตะกร้าตัวนี้ใส่ทั้งหมด4 8นะ8ตะกร้าพี่น้อง โอ้ ตัวนี้ดับแล้ว ก็ดักเอา เอา โอ้ บ่ได้สิพี่น้อง บางทีมันจะ ดับเองนะพี่น้องหรือว่านกมากิน ปะสินี่ สิ ประมาณนี้นะ คิดว่าได้แล้ว พี่น้องทีนี้พลาดนะพี่น้อง คิดว่าได้นกมันที่จะเป็นพวกนกน้อยๆอยู่นี่พี่น้อง นี่ ไป ได้ตัวหนึ่งละ มีมดเนาะพี่น้อง จับหัวแบบนี้โอ้ย หลุดไปละ ได้ละ ยามนี้ได้แต่รุ่นนกใหญ่ซ้ำนี่แหละพี่น้อง นกงามเนาะ พี่น้อง นกบิลาดงด้วยเป็นตัว แม่พี่น้อง ตัวแม่หรือว่า ตัวแม่นะพี่น้อง เป็นนกบิลาดงพี่น้อง หัวนกก่อนนะพี่น้อง หรือว่าจัดอนา ปาดของมัน ถ้าว่าเราเอาแบบนี้มันจะอนาออกมันจะออกง่ายพี่น้อง มันจะบินไปละ จับแบบนี้ ตัวนี้เป็นตัวผู้และตัว แม่พี่น้อง มันจะเป็นตัวผู้แต่มันยังน้อยพี่น้อง เบื้องหางของมันกำลังโป่งมา เป็นสีขาวเนาะ เอาเหยื่อตัวเก่าพี่น้องเหยื่อตัวเก่ายังไม่ได้ไต่ เอาตัวเก่าเลย โอ้พี่น้อง ตัวนี้มันไตนานแล้วพี่น้อง มีนะมีมดไล่พี่น้อง เอาย้ายพื้นที่พี่น้อง ย้ายไป ใส่บนไม้ตัวนี้ มีนะ <coughs> มีมดไล่พี่น้อง ย้ายไป ตัวนี้ ยังกินได้พี่น้อง ตัวนี้ ว่าหมดโคตรหลาย มันนี้ก็ได้หลายตัวเติมนะพี่น้องแต่ กินสองตัว เหลือนั้นเอาไปให้อนา ตอนให้ลูกสาวนะพี่น้อง รถด่วน รถด่วน รถด่วนรถด่วน รถด่วนใส่รถด่วนกิน โอ้ย สุดยอดเลย อร่อยมาก กินก่อนพี่น้อง เพราะ มาเมื่อ หมดมือมาได้กินข้าวเนาะ กินแบบนี้แหละ กินสไตล์คนบ้านนอกพี่น้อง <laughs> มีแต่เนื้อ <laughs> สุดยอดเลย พี่น้องเอาข้าวใส่เอาน้ำใส่นี้เลยเนาะ กินง่าย เอาน้ำใส่นี้เลย โอเค มานี้ จวดเลย กินเบ็ด สุดยอดเลยพี่น้อง อันนี้เขาเจ้ายิงเป้านะพี่น้อง แต่ตัวนี้เขาเจ้ายิงโดนแล้วตัวนี้น่าจะเป็นปืนลูกซองพี่น้องหรือว่านะเขาจะว่าเบอร์นะพี่น้อง นี่เขาเจ้ายิงเป้าตัวนี้ โหใหญ่ซ้ำโป้มือนี่ บนหน้ายิงนะพี่น้องยิงแบบนี้ นะลูกปืนมันจะฝังในอะนะต้นไม้ตัวนี้เลย ถ้าว่าเป็นปืนเก็ตเนี่ยมันจะบ่ใหญ่เท่านี้พี่น้องน่าจะเป็นปืนลูกซองพี่น้อง แบบนี้เราจะเห็นให้ต้นไม้ข้างหน้านี้มันจะติดกับอะนะเหล็กนะพี่น้อง ถ้าว่าเราสิยิงเป้านะเราก็ควรใช้นะใบตองพี่น้องใช้ใบตองแล้วมันจะดีที่สุดละถ้าว่าเรา ยิงใส่ต้นไม้ตัวนี้ ถึงแม้ต้นไม้บ่ตายแต่มันจะบ่งามแล้ว มันจะเป็นหอยแบบนี้ เอาสิเก็บข้าวของแล้วก็สิบำบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มาได้นก2-3ตัวพี่น้อง